และวันนี้นะคะก็ถึงวันที่เรารอคอยนะคะ คือวันที่เราได้ไปเยี่ยมพี่น้องของเรานะคะ ในที่คุมขังนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ตรงโรงแรมนะคะ อยู่เย็นเมนชั่นนะคะ โคมทองนะคะ ได้พักเมื่อวานเราได้เข้าพักที่นี่นะคะ ที่นี่ก็สวยนะคะ ห้องสะอาดสะอ้าน อาหารอร่อยนะคะ ถ้าพี่น้องเสื้อแดงคนไหนได้มาทำธุระที่อุบลนะคะ ก็เชิญพักที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ความสะอาดสะอ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ แต่เปิดให้เช่าเป็นรายวันด้วยนะคะ และเนี่ยก็โดยเป็นวิวรอบๆของด้านหลังของโรงแรมนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แดดดีแต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะเห็นนะคะยังใส่เสื้อหนาวอยู่เลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ยังไงเดี๋ยวประมาณ9 โมงเราจะออกเดินทางไปที่เรือนจำนะคะ เจอกันค่ะ
พี่น้องเลย รักนะ ดีใจมากคุณยายมา ดีใจมากเลยค่ะเมื่อคืนเห็นป๊อกบอกว่าจะมารอกันจนถึง5 ทุ่มไม่ไหวก็เลยเข้านอนรอทีนี้ก็มีจะไปวัดก็เลยบอกอย่าเพิ่งไป
รถบัสเข้าไม่ได้
ก็ถึงว่าหัวหน้าใหญ่หัวหน้าโรงพักอุบลนะคะ แดงเต็มร้อย โอ้ยดีใจมากแต่แค่นี้ก็ยังมีความสุข
เดี๋ยวมายังไม่หมด
ค่ะก็จะรอไง รักนะรักทุกคนเลยที่เป็นเพื่อนเอง
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเรือนจำกลางนะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานี เรากำลังจะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนพี่น้อง เพื่อนพ้องของเรานะคะ ที่ถูกจับกุมโดยไม่มีเหตุผลนะคะ ในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 53 นะคะ เราจะไปดูว่าพวกเขาอยู่กันอย่างไร แต่คงไม่สามารถนำภาพออกมาได้ แต่จะออกมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าพวกเขารู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมในครั้งนี้อย่างไรบ้าง มีชีวิตและความเป็นอยู่ลำบากอย่างไรในเรือนจำแห่งนี้ และมีอนาคตไหมสำหรับการที่จะหลุดรอดออกจากที่นี่นะคะ เราไปฟัง เขาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพื่อค้นหาความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ในเรือนจำแห่งนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับ ภรรยาของผู้ต้องหานะคะบริเวณที่อยู่ในที่ถูกอยู่ในที่เรือนจำแห่งนี้นะคะแต่ผู้ต้องหาคนนี้เขาถูกจับที่กรุงเทพนะคะในข้อหาผู้ก่อการร้ายนะคะแล้วก็ยิง M79 นะคะแล้วก็เป็นคนสนิทของเสแดงนะคะซึ่งข่าวก็จดพิมพ์อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ ภรรยาของพี่เขานะคะอยู่ข้างๆกับพัดนะคะที่เราจะพูดคุยกับพี่เขาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะค่ะไม่ทราบพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออนงรักแสงอรุณค่ะ
พี่ต้องพูดดังนิดนึงนะคะ
อนงรักแสงอรุณค่ะ
พี่มีอาชีพอะไรคะ
มีเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงค่ะ
และไม่ทราบสามีพี่ชื่อคุณอะไรคะ
คุณอารามแสงอรุณค่ะ
ถูกจับเมื่อวันที่เท่าไหร่คะพี่
วันที่7
7 ตุลานะคะ
ใช่ค่ะ
ในข้อหา
ข้อหาผู้ก่อการร้ายค่ะ
แล้วก็ยิง M79 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่ไหนคะ
ที่เรือนจำคลองเปรมค่ะ
แต่มาถูกจับที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่อุบลค่ะ
ถูกจับที่อุบลนะคะแต่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังไว้ที่คุกที่คลองเปรมนะคะ หลังจากที่สามีถูกจับไปชีวิตวิถีชีวิตพี่เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คือชีวิตเปลี่ยนแปลงไปคือ ต้องทำงานคนเดียวค่ะเพราะว่า แต่ก่อนนี้สามีอยู่ด้วยเขาก็ช่วยหาเงินเลี้ยงลูกดูแลลูกค่ะคือตอนนี้ก็ต้องทำงานเพิ่มขึ้นจากที่เคยทำงานน้อยน้อยอยู่ก็ทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ
ไม่ทราบพี่มีลูกกี่คนคะพี่
มีลูก2 คนค่ะ กำลังเรียนอยู่ค่ะ
ไอคนโตอายุเท่าไหร่คะ
คนโตอยู่ม.2 ค่ะ
อายุประมาณ 14 ปีแล้วคนที่สองแล้วคะ
อายุ 14 ปีค่ะ คนที่2อยู่ป.6 อายุ12 ปีค่ะ
แล้วพี่มีอะไรอยากจะฝากถึง ผู้นำ รัฐบาลค่ะว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะ
อยาก ให้ความเป็นธรรมกับ คนทุกคนที่เขาไม่เป็นความจริงค่ะ
หมายถึงว่าคนที่
เขา
ไม่ผิดคุณก็ควรจะต้องปล่อยตัวเขาได้แล้ว
ไม่ผิดค่ะ ใช่ค่ะค่ะกับ
ไม่ควรจะจับเขาไว้
ค่ะ
อีกต่อไปเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีการดำเนินคดีขึ้นศาลไหมคะ
ยังไม่ขึ้นศาลเขาบอกว่าทนายบอกว่ารอ70 วันค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นศาลเมื่อไหร่ค่ะ
ประมาณว่าขังไปโดยที่ไม่มีข้อกล่าวหามีแต่ข้อกล่าวหาแต่ยังไม่ได้ตัดสิน
มีแต่ข้อกล่าวหาค่ะยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลยค่ะ
โอเคแล้วได้ไปเยี่ยมสามีบ้างไหมคะ
เคยไปเยี่ยม2 ครั้งค่ะ
แล้วพี่เขาว่าไงบ้างคะเขามีความเป็นอยู่
พี่เขาก็บอกว่าเป็นมีความเป็นอยู่เขาก็ลำบากมากค่ะเพราะว่าเขา เป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่แล้วเขา โดนควันบุหรี่มากเขาแล้วเขาก็เป็นโรคปอดด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็สงสารสามีตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นคนดีค่ะ
ค่ะ นะคะรัฐบาลคะเขาเป็นคนดีนะคะภรรยาเขายืนยันแล้วนะคะว่าเขาเป็นคนดีพวกคุณก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ช่วยทำยังไงก็ได้ให้คดีนี้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะคะ คนที่บริสุทธิ์จะต้องถูกปล่อยออกมานะคะคุณจะขังเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอจบคำสัมภาษณ์ของพี่ไว้ก่อนแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีบทสัมภาษณ์ของญาติผู้เสียหายนะคะผู้ต้องขังอีก แล้วเดี๋ยวยังไงคุยกันอีกค่ะ